ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับมื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตามตัวเลขของเลขลับเกาหลีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านซื้อโดย เป็นสื่อกลางให้เบิกทรัพย์เป็นหน้าที่เป็นเบิกทรัพย์เป็นอันสื่อกลางให้พี่น้องเพราะว่าเขาโทรไปทางเบิกทรัพย์มื้อนี้ตัวเลขแล้วทางเลขลับออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแอดกับบ่ทันเคยเห็นคือกันเพราะว่างวดนี้ก็เฮาก็เป็นงวดแรกคือกันให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่ผ้ารวยน้ำในพี่น้องว่าไลฟ์สิยายห่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันฟังพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ หวัดดีค่ะหวัดดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านเด้อค่ะ
อ่า
มื้อนี้เบิกทรัพย์ก็ได้เลขลับมา
อ่า
อืม
เพิ่นอยู่เกาหลีไปเฮ็ดงานโดนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าถูกมีโชคมาสิบงวด
อะจ๊ะ
ถูกเลขมาสิบงวด
ที่สิบงวดอยู่เกาหลีบ่ธรรมดาเนี่ย
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดค่ะ สิกลับไทยแล้ว เมื่อยแล้วว่าซั่น
โอ้จะกลับไทยแล้ว
แม่นค่ะ
บัดนี้ถือเลขเกาหลีบ่แม่นเงินน้อยๆเด้
อืม
ค่ะ
ได้หลายเด้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ถือ
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้
แต่ว่า เพิ่นกะให้แต่ตัวเลขมา เพราะว่าเพิ่นเห็นเฮานี่ไปแล่นเฮ็ดคลิปหม้องนั่นหม้องนี่หลายหม้องเพิ่นว่าเนาะ
อ่า แล่นตำหน้าตำหลังหลายติ
เพิ่นว่าเฮาก็บางหม้องก็
เข้า
ก็มีเขาแหน่บ่เขาแหน่ธรรมดาล่ะค่ะเนาะ
เป็นแนวทาง
แม่น
ค่ะแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าดูเพิ่นก็อยากเอามาให้เป็นแนวทาง
นะครับ
เพิ่นว่า
อ่า
เอฟ ซี ก็ฟังเบิ่งซื้อไว้พอฟังเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อ่า
ก็เลยว่าอั่นพี่พี่อ้อหนูขอสัมภาษณ์ได้บ่เอาแต่เสียงจั่งซี้
อ่า
เพิ่นได้ว่าโอ้ยอั่นพี่บ่อยากดังแล้วก็อีกอย่างเลขเพิ่นมันเป็นเลขที่เพิ่นได้มาแบบลับๆแบบเพิ่นเพิ่นไปฮั้วกับหมู่มานะ
อ่า
เลขลับเอาง่ายๆว่าเลขลับ
อืม
ค่ะเพิ่นก็เลยว่าพี่ถูกมาสิบงวดงวดนี้งวดที่สิบเอ็ดค่ะพี่ก็ว่าสิกลับไทยแล้วมันเมื่อยเพิ่นว่าไปตั้งหลักอยู่บ้านถูกถูกงวดละหลายอยู่ลางงวดก็แสนสองแสนห้าแสน
บ่แม่นเงินน้อยๆเนาะ
งวดหนักๆก็เป็นล้านแต่ถูกสามตัวเป๊ะเนาะได้เป็นล้านเลยเดะ
เออ
ล้านสองล้านเด้เลาเล่นเรา
อืม
บ่แม่น
ก็ว่าเราอยากมากลับมาตั้งโตอยากกลับเมืองไทยแล้วเมื่อยนะ
อืม
เพิ่นไปเฮ็ดงานเกษตรแหมทางพู้นไปดึงอันหัวอิหยังเกาะหัวอิหยังยาวยาวน่ะเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้าเพิ่นก็เลยอยากกลับแล้วเพิ่นก็เลยให้ให้ทางช่องนี้เป็นงวดแรก
หัวไชเท้าเนาะ อืม
ไปให้ เอฟ ซี ลองเบิ่งเพิ่นว่าถ้ามักก็จั่งตามบ่มักก็ผ่านเพิ่นได้เลขลับมาก็ได้กับหมู่มาบ่กี่คนเดะ
อืม
เพิ่นก็ซุ่มซื้อไปซุ่มก็ซื้อนะซื้ออยู่สองสามคนเพิ่นนี่ล่ะ
ซุ่มอยู่สองสามคนเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นเป็นเลขลับเลขลับเลขซองแต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าได้มาแต่ไส
เลขซอง
เลขหลุด
โอ
เลขประมาณนี้ล่ะมันเป็นเลขลับๆวงในอ่ะ
้
เอาง่ายๆว่าเลขลับวงในเขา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 ใส่ซอง
ค่ะ เว้าบ่ได้เออเว้าบ่ได้คันเว้าสิจื่อเสียงเลาได้แล้วสิว่าเลขหลุดมาจากเลาจั่งซี้นะ
แต่ว่าเอ่ยชื่อเพื่อนได้
เอามันหลายอ้อเนาะเราซื้อเล่นเราซื่อๆ
โอ้แล้วซื้ออ้อติ
โอ
ค่ะ
อ๋
้
ซื้อเล่นเราซื่อๆแต่ว่าบ่ให้เอ่ยชื่อจริงดอก
อ ไม่เอ่ยจังได๋เราซื้ออ้อน่ะ
อืม
เออซื้อเล่น
<laughs> เอ่ยไป
เออ
แต่แม้แต่แต่ว่าเพิ่นก็อนุญาตอยู่ใช่ไหม
เออแต่ว่าแต่ว่าชื่อจริงเพิ่นบ่ให้เว้าจั่งซี้นะเพราะว่าเวลาเพิ่นไปเอาเลขเพิ่นใส่ชื่อจริงไป
แม่นหลายคน แม่นแม่นแม่น โอ
เพิ่น้ใส่ซองไปแล้วเพิ่นได้เลขมาจั่งซี้
อืม
อ
นะ
แม่นแม่นื
มเลขซองเกาหลีบ่
บาดนี้ งวดนี้เพิ่นเดียโตนทางช่องเพิ่นอยากให้อยากให้
อืม
ทางช่องนี่ซื้อ
อืม
แต่ว่าทางช่องนั้นลางเที่ยก็ซื้อบ่ทันลางเที่ยก็ลืมแหม
กด อืม
มันไปพ้อหลายโตเนาะเลขก็ได้ทางช่องก็คือจั่งเราว่าสิซื้อตัวนั้นตัวนี้ไปพ้อตัวตัวนั้นก็คือตัวนี้ก็คือลืมซ้ำจั่งซี้นะ
แม่น
อื
เปิ้นไปเลยบัดนี้
ก็เลยขอว่าอั่นขอออกทางช่องได้บ่เอาแบบลับๆบ่ออกสื่อ
ม
อืม
เพราะเลขเลาเข้าหลายงวดอีหลี
อา
อืม
ก็เลยอยากเอามาเว้าสู่พี่น้องฟัง
ครับ
แต่ว่าก็เพิ่นก็บ่รู้ว่าสิให้จักงวดเด้อ
เพราะของงวดแรก
พี่น้องเพิ่นให้มางวดแรกนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นอาจสิให้เราบ่เกินสามงวดห้างวดจั่งซี้นะ
ก็ยังดีเนาะเพราะว่าเพิ่นสืบมาก็บ่น้อยแล้วเนาะ
ค่ะ แม่นถ้าเลขมันหลุดออกมาแล้วมันสิยากนะ
เพิ่นสืบมาบ่น้อยๆงวดแล้วเนาะ
แม่น ค่ะตัวเลขเพิ่นจดไว้แล้วล่ะค่ะเพิ่นส่งมาเลขลับค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเลขโทรมาบอกเด้อค่ะจากเกาหลีศูนย์เก้าเจ็ดค่ะเจ็ดแปดเก้าเลขล่างนี่แปดสองกับหนึ่งห้าโต๊ะกันนี่เป็นเจ็ดห้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ย้ำย้ำอีกเทื่อหนึ่งแหน่
อืม
ค่ะบนศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเก้าสามตัวตรงแต่ว่าก็กลับไว้แน่แล้วว่าคือว่าอันกลับไปซับไปซับมาในสามตัวนี่นะ
อืม
เก้านี่สามารถเป็นหกได้ไหมเบิกทรัพย์
ก็แล้วแต่ผู้มักถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าแล้วแต่ผู้มัก
อืม
แล้วแต่ผู้ลางคนเขาก็ว่าเก้า
ลาง ลางเทื่อก็หลุดหลุดเป็นหกคือกัน
โอ้ก็ต้องถามก่อนนะฮะ
แต่ว่าส่วนมากโตเลานั่นสิซื้อเป๊ะๆนะสิบ่กลับ
อืม
ไม่กลับนะครับ
เพราะว่า งวดนี้เพิ่นว่าเลขสิมาเก้าหลายกว่าหก
อืม
อ่าแต่ว่าล่างนี่แปดสองกับหนึ่งห้าแต่ว่าเพิ่นกันไว้คือเจ็ดห้าเพราะว่าเลขหนึ่งกับห้านี่มันหนึ่งกับเจ็ดมันตัวเดียวกันลางเที่ยมันก็หลอยคือกัน
อืม
เพิ่นเลยให้กันไว้ส่วนศูนย์เก้าเจ็ดนี่ตัดเลนเอาสิเป็นศูนย์เก้าเป็นเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้กับเจ็ดแปดเก้าสิเป็นเจ็ดแปดคือว่าเจ็ดเก้าก็ได้แปดเก้าก็ได้แต่ว่าแปดเก้านี่ก็งามอยู่เด้เนาะ
อืม
คันได้มาจักเทียอยู่ หรือสิเป็นเลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่ก็ได้ แต่ส่วนมากก็สิเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่นล่ะ
ครับให้ให้ยกยกให้ดูหน่อยครับผม
ส่วนมากมันสิมา ค่ะก็พิจารณาเบิ่งค่ะ อันนี้คือเลขเพิ่นให้มาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
นี่หยัง
เลขลับนะฮะ
แปดสองมันบ่แปดสองหนึ่งหามันบ่
ค่ะ
แปดสองหนึ่งห้า
กำลังเก็บเงินอยู่ว่าปีหน้าก็สิกลับแล้วล่ะ
เจ็ดห้า อืมแสดงว่า
ก็ได้หลายแล้ว
ถูกถูกหลายเนาะ
แม่นเพราะว่าเอาง่ายๆว่าพี่น้องเงินน้ำฝุ่นบ่คือเงินทางเฮาเนาะ
ค่ะ อันเพิ่นเอาจนพอเด้เพิ่นจังปล่อย
ไม่เพิ่น เพิ่นเพิ่นซื้อที่บ้านเรา
บ่
อืม
ใช่ไหม
ค่ะเพิ่นฝากมาซื้อ
ที่พุ่นเขาก็ขายกันดิ
เอาบ่
อยู่พุ่นก็ขาย
แม่น
ไม่รู้เหมือนกันเนอะเนี่ย
ขายบัดนี้ค่าเงินมันมันต่างกันเสียเด้
อ่าเพิ่นก็ ซื้อซุหม้องล่ะไป
แม่น
ลางเที่ยหม้องใดซื้อได้เพิ่นก็ซื้อ
อืมอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเนาะ
คือเพิ่นขอเขามาเลขลับนี่เพิ่นได้มาสิบงวดแล้วคือเพิ่นตั้งใจสิกลับบ้านน่ะนี่งวดที่สิบเอ็ดเขาก็
อืม
ให้เฮาเป็นคลิปแรกเนาะ
ครับ
ค่ะ
คลิปแรก
ปีหน้าเพิ่นก็สิกลับเพิ่นว่าเมื่อยเพิ่นว่าสิกลับมา
มาไทยแล้ว
เปิดกิจการเมืองไทยแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นได้เงินโชคลาภดุเพิ่นก็เลยให้เป็นแนวทางเนาะค่ะค่ะมักก็จั่งตามบ่มักก็ผ่าน
อืม ครับผม ครับ
มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแต่ว่าสิบงวดที่เพิ่นไต่มาติดติดกันเลยบ่ทันหลุด
ครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้ทำนะครับเนาะ
ค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่ห้าแปดสามได้เด้
โอ้โห
อืม
ห้าแปดสามกับหนึ่งห้าศูนย์เพิ่นได้มางวดที่แล้วนั่นเพิ่นให้อยู่แต่ว่าเฮาบ่บ่ได้ซื้อนำบ่บ่ทันได้รู้ว่ามันเข้าบ่เข้าเลยบ่ได้ซื้อนำงวดที่แล้วนะเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ซื้อ
อืม ครับ ครับผม
ว่าบ่ซื้อก็ซื้อสิบห้าล่ะพี่น้อง
อืม
งวดที่แล้ว
คนละตัวเลยดิคนละเรื่องเลยดิ
<laughs>
มันบ่ออกมันไปออกไอ้ห้าแปดสามเบิกทรัพย์เขาบ่มักห้าแปดสามไปซื้อหนึ่งห้าศูนย์ในงวดที่แล้วนะเลือกเอาอะนะ
อืม อ่า
ครับผม
บ่มักนำเพิ่นพอไปออกซ้ำตัวบ่มัก
มันว่านี่ปัดเลขงามดีเด้พี่น้อง
ค่ะย่านย่านแบบว่าอั่น
แอดมาก็ได้เก้าเจ็ด
ส่งมาแล้วเป็นหยังคือบ่ซื้อสิว่าเลยให้ เอฟ ซี เบิ่งนำก็ขออนุญาตเพิ่นนั่นล่ะให้ เอฟ ซี เบิ่งซะเพราะว่าทางช่องนี่มันก็ไปหลายหม้องมันก็ลืมแหม
ตัวนี้ตัวนี้สิเป็น
ครับ
<laughs> ดึงบ่ทัน
ตัวเดียวกันเนี่ยพี่น้องตัว
ตัวใด
ตัวตัวแปดเจ็ดเก้าเนี่ย
อืม
เอาแปดมาอยู่หน้ามันก็จะเป็นแปดเจ็ดเก้าอยู่นะ
หัน หันเป็นหกได้อะหันเป็นหกให้เรานำก็ได้กันไว้เอาเขียนไว้แน่ค่ะอันเป็นศูนย์นี่กันไว้ทั้งรวมนี่ศูนย์หกเจ็ดก็ได้
เรียมัน
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ดกับเจ็ดแปดหกนะเออ
ตัวกัน ปากกาก็บอกพี่น้อง ปากกาก็เบิดไฟละ
เพิ่นบ่ให้กลับ
ศูนย์หกเจ็ด
เออเขียนว่ากันตกกันนะ
เจ็ดแปดหก
ค่ะเพิ่นก็บอกอยู่
เนาะ
อืม
ลางเที่ยก็หันหัวเอาเด้อเพิ่นว่าอยู่ในวงนี่ล่ะลางเที่ยก็
เนาะ
อืม
ลางเที่ยไปออกเลขหน้าลอตเตอรี่ก็มีเด้อค่ะ
นั่น
ครับอันนี้
เออสีงาม
เพิ่นได้ตัง
ทำให้เฉยๆฮะ
ห้าสิบใบลางเทื่อเลขหน้าออกเลขหน้าลอตเตอรี่สามตัวตรง ลางเที่ยเพิ่นก็ได้เลขท้ายลางเที่ยเพิ่นก็ท้ายรางวัลที่หนึ่ง
แปดเจ็ดเก้านี่มันเป็นตัวเดียวกันศูนย์กับกับศูนย์เก้าเจ็ดเลยพี่น้องตัดเลนตัดเลนโยนไปโยนมาก็จะไปถ่ายหัวหัวถ่ายคือเนาะ
แม่นบ่ค่ะ
อืม
อืม
เลขตัวเดียวกัน
ครับ
แสดงว่าเลขบ่หลายตัว
อืม
โคโลอยู่
คันผู้มักอันเป็นเลขหกนี่ก็เป็นศูนย์หกได้
แอดมาเก้าเจ็ดอยู่นี่พี่น้องแอดมาอยู่ได้เก้าเจ็ดเลขมักอยู่เขา
ศูนย์เก้าศูนย์หก
ครับ
เลขงามอยู่
อ๋อก็ต้อง
แต่ขอขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับผม
เบิกทรัพย์ครับเป็นสื่อกลางให้
ครับผม
ค่ะเป็น
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
แนวทางให้
ับ
เจอ
เด้อค่ะ
เกาหลีครับสวัสดีงามครับ
ซื้อไว้พอฟังเด้อค่ะ
นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเป็นตัวเลขและแนวทางของเลขลับเลขลับจะพี่น้องได้รับฟังจะว่ารับเลขลับเกาหลีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตัวเลขส่งมามีศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดแปดเก้า แปดสองหนึ่งห้าเลขบ่หลายตัวพี่น้องเลขสามตัวมีสองคู่เลขสองตัวกับสองคู่เท่านั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาเอาช่วงทุกทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงนะพี่น้องเด้อมากกับต่างๆน้ำเพิ่นบ่มากกับผ่าน การโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆสุขุสุขคนครับพี่น้องครับตัวเลขและแนวทางของเลขลับเกาหลีงวดวันที่หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับให้มีโชคมีหมานให้ลำให้รวยกันสุขุสุขคนครับฝากในเด้อพี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้แหล่พารวยนำเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีงามครับ